ธรรมะสวัสดีค่ะ ได้เวลา ได้เวลา เทศนาธรรมแล้วจ้า เริ่มต้นกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ ระบบไอทีก่อน ใครเข้ามาแล้วก็นั่งสมาธิเลยตามระบบนะคะ เตรียมฟัง สาธุท่านที่เข้ามากดไลค์หนึ่งท่านนะคะ <laughs> สาธุ สาธุ ก่อนที่นักบวชในศาสนาของพระศรีอริยะเมตไตรจะมาแสดงธรรม ก็ให้มาประคองไว้ตรงเครื่องหมายธรรมจักร เราจะขับเคลื่อนธรรมะตามเจตนารมณ์ของเหล่าพุทธะ แล้วก็เจริญจิตตภาวนาสักครู่หนึ่ง เพื่อให้จิตเรานี้บริสุทธิ์ ลืมตาขึ้นมาพร้อมกับกล่าวคำว่า ธรรมะสวัสดีนะคุณโยม และท่านนักบวชทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานเป็นบรมสุขอย่างยิ่ง นิพพานเป็นความว่างอย่างยิ่ง คือว่างจากกิเลสตัณหาและอุปาทาน เป็นความว่างที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาญาณ สาธุ ธรรมะสวัสดีค่ะ กราบนมัสการพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธาจารย์เจ้าค่ะ สาธุ <laughs> พระองค์ท่านคงจะนั่งมานั่งยิ้มยิ้มฟังอยู่ เอ๊ะวันนี้พุทธชวลาจะมาแบบไหนนะ <laughs> ก็สาธุกับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมทุกท่านนะ สาธุจ้า นวลนวลสาธุค่ะ พุทธกัลยา สาธุ อนุโมทนามีกับทุกท่านนะ สาธุ ล่ะ วันนี้ขึ้นหัวข้อใหม่ <laughs> พุทธชวลาขึ้นหัวข้อใหม่แล้ว เมื่อวานนี้เรื่องการบวชเนาะ วันนี้ มีธรรมะภาคปฏิบัติมานะคะ รูปไม่เที่ยงว่างั้นเลยนะรูปไม่เที่ยงนี้พุทธ chawala มาจากไหนล่ะ ก็บทสวดมนต์นะคะ ตรงนั้น ธรรมะนะคะ รูปไม่เที่ยงเลยนะคะ เป็นยังไงรูปไม่เที่ยง ไม่ใช่รูปหน้าปกไม่เที่ยงนะคะ <laughs> รูปหน้าปกเป็นรูปตอนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมา อรุณรุ่งนะคะอรุณรุ่ง ยังไม่เที่ยงไม่ใช่แบบนั้นนั้นมันตอนเช้า พุทธชวาลาอยากจะสื่อความหมายว่า พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรมาแล้วจ้า อยากจะบอกสื่อความหมายอย่างนั้นดูซิพระอาทิตย์กำลังจะเริ่มทอแสงแล้ว ตอนนี้มีนักบวชอยู่ตั้งสองท่านคือพุทธชวลาและพุทธกัลยาที่ท่านนั่งฟังอยู่ตรงนี้หนึ่งท่านนะคะ แล้วก็พระศรีอริยเมตไตรในรูปโน้นนะคะ เป็นพระพุทธเจ้ายุควิทยาศาสตร์ คือปัจจุบันวันนี้นะ อันนี้ อยากจะสื่อความหมายอย่างนั้นนะว่า พระอาทิตย์เริ่มทอแสงแล้วนะ ประมาณนั้นเลยค่ะ เอาละรูปไม่เที่ยงมันเป็นยังไงล่ะ นั่งสมาธิกันหรือยังคะท่านทั้งหลาย อันนี้ภาคปฏิบัตินะ ท่านต้องนั่งสมาธิฟังนะ นี่ออกหน้าตาออกแล้ว <laughs> นั่งสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายนะคะ ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น เสร็จแล้วเราก็จะภาวนาความถนัดของเราเนี่ยนะคะภาวนานี่หลายอย่าง ในพระอภิธรรมแล้วนี่เยอะเลยประมาณ10หรือ20อย่างเนี่ยเราก็เลือกเอาเฉพาะที่ถนัดเนาะ เอาละสมมุติว่าเราจะถนัดพุทโธเราก็หายใจเข้าพุท พุทหายใจออกโธอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นรูปของเราลมหายใจนั่นก็คือรูปละเอียดนะคะรูปละเอียดลมหายใจนะ อ้าวแล้วใครจะยุบหนอพองหนอก็ หายใจเข้าพองยุบพองยุบอย่างนี้นะคะอันนี้รูปหยาบนานเห็นไหมรูปหยาบ รูปหยาบก็คือท้องเราเนี่ยมันจับได้เนาะจับได้มีท้องเนี่ยพองขึ้นมาเราก็จับดูเอาไม่รู้จับดูเลยเอาพองแล้วเอายุบแล้วนี่คือรูปหยาบนะคะจับได้แต่รูปละเอียดคือลมหายใจน่ะเราก็ จับไม่ได้แต่ก็เป็นรูปนี่เอ้าแล้วเราได้รูปเหล่านี้มาจากไหน ขณะนี้ท่านนั่งสมาธิฟังแล้วนะ <laughs> เพราะว่าพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตร ท่านสอนมรรคมีองค์8นะคะก็พระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะท่านก็สอนอยู่ใน แบบนี้นะมรรคมีองค์8ทางสู่ความพ้นทุกข์ไปสู่พระนิพพานนี่คือ concept ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะคะมีมากมายหลายพระองค์แล้วนะคะท่านก็จะสอนอยู่ตรงนี้แหละ ให้เข้าสู่ถึงความสงบเย็นและเป็นสุขสู่พระนิพพานนะคะ รูปไม่เที่ยงวันนี้เอ้าแล้วเราได้รูปมาจากไหนล่ะโอ้ ถ้าใครอ่านในพระสูตร พุทธภูมิของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านก็บรรยายมาแล้ว รูปมาได้มาจากพ่อแม่นี่แหละ เราก็อยู่ในครรภ์ของพ่อแม่มาท่านก็ว่างั้นออกมาเป็นรูป รูปเราก็จะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจท่านว่างั้นในพระธรรมพระสูตรนะในพระสูตรที่ท่านเขียนไว้ถ้าใครยังไม่เข้าใจว่ารูปมาได้ยังไงก็ลองไปศึกษาดูในพระสูตรของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะคะท่านก็อธิบายให้ฟัง แล้วก็ เมื่อมีสยารัตนะท่านก็ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ก็จะมีสมองออกมาสัมผัส สิ่งภายนอกได้จิต วิญญาณก็เกิดขึ้นมานะประกอบกันมาแล้วจิตวิญญาณรูป แล้วก็จิตใจนี่มาพอมาแล้วนะมาแล้วก็มาเกิดมาเป็นมนุษย์นะนั่งพูดอยู่ตรงนี้ไง ได้ มีห้องแลบในการปฏิบัติธรรมเห็นไหมท่านที่ปฏิบัติธรรมอยู่ตอนนี้ก็ มีห้องแลบแล้วนะใครให้มาล่ะ พ่อแม่ให้มาเรามีร่างกายนี้แล้วมีจิตใจแล้วเข้ามา มีจิตใจแล้วเราต้องปฏิบัติธรรมนะอย่าให้เสียทีแล้วพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านก็บอกให้กราบพ่อกราบแม่นี่แหละเพราะเราได้รูปนี้มาเนี่ยจากพ่อแม่เราก็กราบพ่อแม่นึกถึงพระคุณท่าน แล้วได้รูปมาทำไมก็มาปฏิบัติธรรมนี่แหละ ตอนนี้ถ้าใครปฏิบัติธรรมอยู่เป็นไงมั่งหายใจเข้าหายใจออกช้าลงหรือเร็วขึ้นนี่เขาเรียกว่าใช้สติสมาธิปัญญาในการที่จะดูแลดู ขณะฟังอยู่เนี่ย พองเยอะ หรือพองน้อยยุบน้อยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าไม่เที่ยงไงเรามาพิสูจน์ได้ด้วยตนเองว่า ไม่เที่ยงจริงไหมโดยการมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ท่านเรียกว่า มรรคมีองค์8สรุปออกมาได้3คำคือศีลสมาธิปัญญานะเอาละนั่งสมาธิไปฟังพุทธชวลาไปมาพิสูจน์ได้ด้วยตนเองนะ เราจะไม่พูดเปล่าเปล่านกแก้วนกขุนทองอีกแล้วพูดไปเขาท่องมาเงี้ยก็ท่องไป สวดมนต์เช้าพุทธชวลาท่องรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงเอาท่องกับเขาไปไม่ได้ เราจะมาพิสูจน์ได้ด้วยตนเองวันนี้นะ เที่ยงหรือยังไม่เที่ยงหรือเที่ยงเราก็สามารถ ดูได้หายใจเข้าหายใจออกเท่ากันทุกครั้งไหมนี่ ไม่ใช่ไปเก่งเอาให้เท่ากันไม่ได้นะดูแบบธรรมชาตินะคะหายใจเท่ากันทุกครั้งไหมนี่เลยพองยุบล่ะพองมากพองน้อยยุบมากยุบน้อยเท่ากันทุกครั้งไหมมันเที่ยงไหมล่ะมันเท่ากันไหมล่ะนี่ สังเกตดูได้ด้วยตนเองนะท่านเรียกว่าพิสูจน์ได้ด้วยตนเองนี่เลยคือธรรมะของพระพุทธเจ้า พอพิสูจน์ได้แล้วก็เรียกผู้อื่นมาพิสูจน์ได้ด้วยท่านว่าธรรมะนี่เป็นอย่างนี้เลยนะคะ จะต้องอาศัยการปฏิบัตินะ อ้าวเกิดความไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ บางทีเราก็ หายใจเข้า มันก็ หายใจออกมันก็เท่านี้บางทีก็หายใจซะยาวยาวกว่าจะหายใจออกโอ้ มันไม่เที่ยงจะไปว่าอะไรเที่ยงเนาะแม้แต่หายใจเรานี่ก็อ้าวลมหายใจหายไปอ้าวเดี๋ยวมาอ้าวเดี๋ยวก็มาฟังพุทธชวลาพูดแล้วนี่เห็นไหมมันสลับไปสลับมาท่านเรียกว่าขณะจิตเห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าขณะจิต นี่รูปไม่เที่ยงเอาขณะจิตเกิดยังไงล่ะขณะนี้ขณะนี้ ตาก็เห็นใช่ไหมพุทธชวลาพูดอยู่นี่เอาหลับตาก็ไม่เห็นถ้าใครหลับตานั่งสมาธิก็ไม่เห็น แต่หูได้ยินอยู่เห็นไหมหูได้ยินนี่หูมันก็ขณะจิตมันก็ปั๊บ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 เกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆไม่เที่ยงเหมือนกันเห็นไหมความได้ยินนี่ก็หูนี่ก็เป็น เสียงนี่เป็นรูป รูปเหมือนกันเสียง เป็นรูปละเอียดมองไม่เห็นเป็นมีแต่เสียงมาเขาเรียกว่ารูปละเอียด มันก็เกิดดับเกิดดับพุทธเจ้าลาพูดไปเกิดดับเกิดดับมันไปเรื่อยมันไม่เที่ยงไงเห็นไหมเสียง อ้าวแล้วใครลืมตาขึ้นมาอ้าว พุทธเจ้าลาเห็นรูปพุทธเจ้าลาอยู่อ้าวกำลังพูดใหญ่เลยอ้าวนี่เห็นไหมรูปมันก็ไม่เที่ยงวับแวบวับแวบเกิดดับเกิดดับ แล้วสมองเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ เป็นคอมพิวเตอร์ชั้นเลิศเลยสลับฉากกันมาได้ไงทั้งรูปทั้งเสียงทั้ง รูปรสกลิ่นเสียงมา ประดังประเดกันแต่ท่านมีระบบที่จะร้อยเรียงให้เป็นเนื้อความได้นี่คือสมอง สมองนี่ความเป็นเลิศ นี่เห็นไหมล่ะคะมี กายกับใจจะมาประสานงานกันตรงสมองนี่เลยเห็นไหมพระพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตรท่านพูดถึงสมองการทำงานของจิตนะคะ นี่เลยมาสมองมาเชื่อมงานกับร่างกายตรงสมองเรานี่เองเห็นไหมนี่เลยนะคะ นี่เราก็นั่งพิจารณาไปโอ้พุทธชวลาเล่าให้ฟังนะเราก็พิจารณาไป โอ้ เรื่องมันหนักหนาสาหัสสากรรจ์เลย เยอะแยะมากมายวันนี้เอาแค่ลมหายใจก็พอนะอะไรเงี้ยนะ แล้วก็นั่งไป ท่านก็สามารถนั่งไปเป็นชั่วโมงเลยนะคะ นั่งเป็นชั่วโมงแล้วก็จะพิจารณาดูโอ้ กายไม่เที่ยงจริงๆนะเนี่ย รูปไม่เที่ยงนี่รูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณโอ้เป็นเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น ขันธ์ห้าโอ้กว่าจะนั้นสัญญาไม่เที่ยงเห็นไหมคะรูปไม่เที่ยงนี่โอ้รูปมีอะไรมั่งอ่ะมีกายมี ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือรูปตา หูจมูกลิ้นกาย นี่นะคะนี่คือรูปละตาหูจมูกลิ้นเนี่ย นี่เราก็จะโอ้มันก็เป็นอย่างนี้นะ เอาแค่วันนี้ไม่ต้องไปพิสูจน์หลักฐานอะไรมากวันนี้พิสูจน์หลักฐานแค่ลมหายใจให้มันเก็ตสักอย่างหนึ่ง ให้มันเก็ตสักอย่างหนึ่งว่าแม่ลมหายใจเรานี่เดี๋ยวมันก็หายไปอุ้ยอุ้ยลมหายใจหายไปอุ้ยลมหายใจยาว ลมหายใจสั้น นี่การแสดงของรูปเอารูปหยาบอีกหน่อยเอามาดูสิพองยุบ พองเอาผู้ นั่งไปเอาพองยาว มันยาวแล้วมันสั้นโอ้ นี่ รูปหยาบมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันเห็นความไม่เที่ยงเนาะอันนี้ก็ให้มาฝึกกันนะให้มาฝึกกันแล้วก็ พุทธชวลาก็จะพูดสัก15 นาทีพอ ภาค บรรยายนี่ภาคบรรยายนี่น้อยหน่อย แต่ท่านต้องไปนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงนะเพื่อจะพิสูจน์ตรงนี้นะคะเอาละวันนี้เอาแค่รูปหยาบรูปละเอียด นะก็ดู เอาน้อยๆแต่ดูให้เห็นนะเหมือนกับพุทธชวลาแนะนำว่าเอาตรงนี้ ร้านอาหารอร่อยนะแต่ดูทั้งบางคน ฟังเข้ามา ค่อนชีวิตแล้วนะคะแต่ไม่เคยปฏิบัติเลยก็เลยไม่รู้ว่าอาหารมันอร่อยไปชิมสักคำเนี่ยก็เหมือนกับท่านมานั่งสมาธิเนี่ยแหละ อ๋อนั่งสมาธิแล้ว วันนี้มาดูรูปก่อนนะสวดมนต์เช้าทุกวันทุกวันทุกวันท่านก็บอกว่ารูปไม่เที่ยงมันเป็นยังไงรูปไม่เที่ยง อ๋อ โอ้กายเรานี่มันไม่เที่ยงหายใจเข้าหายใจออกดูเฉพาะหายใจก่อนตัวอย่าง sample เอาแค่หายใจก่อนนะว่า จริงเหรอมันเที่ยงไหมมันเท่ากันไหมหายใจแรงหายใจเบาทุกครั้งเลยไหมเท่ากันทุกครั้งไหมถ้าไม่เท่ากันแปลว่า ไม่เที่ยงใช่ไหมคะนี่เลยนะคะเอาละพุทธเจ้าละ ให้ข้อคิดแค่นี้แล้วนำไปปฏิบัตินะพูด10 กว่านาทีแต่ท่านต้องไปปฏิบัติจนไปเห็นความจริงว่าโอ้ มันไม่เที่ยงจริงนะถึงบางอ๋อ บทที่หนึ่งนะบทที่หนึ่งรูปไม่เที่ยงนะคะวันนี้พุทธเจ้าลาก็ ขอบรรยายธรรมแค่นี้หนักไปทางปฏิบัติท่านที่ทำแล้วก็ท่านที่ฟังแล้วก็ปฏิบัติเช้าปฏิบัติเย็น พุทธชวลาพาสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิก็ปฏิบัติไปโอ้มันก็ไม่เที่ยงแม้แต่เดินจงกรมโอ้บางทีก็ก้าวสั้นก้าวยาวก้าวอะไรโอ้ยมันไม่มีอะไร เที่ยงเลยเอาละแค่บทที่หนึ่งนะวันนี้ถ้าจะว่างั้นก็เหมือนอนุบาลแต่เราก็เริ่มเรียนแหละเริ่มทำให้ได้นะ เอาละพุทธเจ้าลาก็จะขอลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะปฏิบัติมากกว่าพูดนั่นแหละ นะคะพุทธเจ้าลาพูดกี่นั้นแค่นี้ท่านก็ปฏิบัติสัก1 ชั่วโมงพุทโธอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นแล้วสังเกตดูจริงไหมเที่ยงเหรอนี่เลยนะคะคำตอบเราจะพิสูจน์ได้ด้วยตนเองนะคะนี่คือ ธรรมะนะคะธรรมะธรรมะคือธรรมชาติอันประเสริฐ ธรรมชาติ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านก็บอกแล้วแต่ จำไม่ได้เท่าไหร่เนาะไม่เที่ยงอีกแล้ว เป็นธรรมะแล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยตนเองนะไปนั่งสมาธิเยอะๆเพื่อพิสูจน์ตรงนี้ให้ได้นะคะนี่คือบทที่หนึ่งนะบทที่หนึ่งนะคะเอาละ พุทธชวลาก็จะขอลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะวันนี้ ขอให้ท่านนำไปปฏิบัติมากๆปฏิบัติมากๆจนเห็นว่า มันจริงอย่างนั้นไหมนะ ล่ะพุทธชวลาก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะ อาจจะไม่มาก เพราะเน้นไปทางปฏิบัติให้มากปฏิบัติอยู่ที่เคหสถานท่านนั่นแหละเสนาสนะเคหสถานบ้านเรือนท่านแหละ ก่อนนอนหรือตื่นเช้า มานั่งสมาธิกันแล้วจะได้รู้ว่า บทที่หนึ่ง ที่พุทธชวลาพูดจริงหรือไม่นะคะอันนี้พุทธชวลาขอลงไลฟ์สดแล้ว พูดแค่นี้ปฏิบัติมากๆเนาะเอาล่ะสาธุ กราบพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธอาจารย์เจ้าค่ะเมื่อวานนี้พุทธชวลาพูดเรื่อง การบวชโอ้โหตอนนี้เราก็คิดเอ๊ะเราจะเอาไงดีเนาะบทต่อไปเนาะก็เลยนึกได้ว่านี่แหละบทสวดมนต์เราเช้าเรานี่แหละเอาเลยทีละอย่างทีละอย่างนะคะ อ้าว กราบพระพุทธเจ้าแล้วก็ธรรมะสวัสดีค่ะทุกท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายได้ บุญจากธรรมทานด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ ขอให้ท่านทั้งหลายมีอายุวรรณะสุขะพละยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ นิพพานะปัจจโยโหมิเจ้าค่ะ สาธุ ขอลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้ค่ะ